เรามาถึงกันแล้วอันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วสวัสดีค่ะ ทีมงาน ขอบตาดำมาแล้ว ปิดให้เรามั้ง ดีมากเลย <laughs> มันปิด
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณครู เออแบบขาดเสียง
มาบอกกับ เอ่อคนดัง ดังคักดังแน่ดังที่นี้ดังโคตรดัง
เอ้า
ดังดังดัง
อาศัยวาวเหรอเด่น
นี่คนดัง
พูน
<laughs>
พูนพูน
เอาบอกอยู่พี่บอกสันมาสัน
แสดงเร็วแน่
โอ้ย สอนคนหุ่นเดียวเนาะ
บ่วงหลังพี่บอก
ไม่ได้ไปแก่เบียร์
ถ้าน้องบอกว่าสะออนคนหุ่นเที่ยว มาทัน
แม่ให้นะแม่
เอาละค่ะเริ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวทายคนละมุมกับอนิสากันพี่จะมุมพี่อยู่มุมบนเด้ออลิส ดีครับ โอ้เป็นไดเงินเราเพิ่นบ่สนใจผู้ใดเลย จ้า
จ้าจ้าเหมือนอย่างเดียวเลย
เอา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 คุณแม่อีแม่แม่ลงแม่ระบาด มาแล้วทุกคน
ป้าป้าป้าไม่ได้กิน ป้าทำงาน
แลมโบแลมโบโอ้ยอีกแล้ว
อันนี้สาคิดเที่ยว
ใส่งานน้องต้องต้องมีตอบแทนในใส่งานน้องคุมแล้ว เอาเลย
โอ้ยวันนี้มาพอแหนมเรื่องแล้ว
<laughs>
ขอขอเลย
คะแนนเนี่ยกับกินซะเอาขาพ่ออย่าสละ สมีละ
ได้คลิปแล้วบัดนี้เศร้าได้บัดนี้ บัดนี้เจ้าน้อยก็ลอยออกไปนอนในห้องได้บัดนี้ได้เลี้ยว น่ารัก
สวย
จ้าวกันยังเดี๋ยวท่าน
เออไปอาบน้ำที่สอน พอเบิ่งอ่ะ
ปัน ปันถ่ายรูปพ่อ
อิงถ่ายรูปกับพ่อหน่อยอิง
อ้าวถ่ายรูปกับพ่อหน่อย
สาวตัวที่รัก ไปด้วย หนู
เจ๋งมาก เออ โอ้ย
แล้วพ่อจู เดี๋ยวคืนนี้เราต้องหมานกันใช่ไหม
เออมานตะเวนมานตะเวน
พ่อยัง หนูต้องหนูต้องซื้ออย่างจ๊ะ หมวดจุ๋มไง
พ่อหมวดจุ๋ม
พ่อหมวด
พระเจ้าอย่างเดียวเขาสิเอาน้ำ
เจอกันเจอกันตั้งหลายงานแล้วยังจำชื่อไม่ได้
บรรยากาศแล้วพี่น้อง ตอนนี้อุ๋งอิ๋งหอนงานแล้ว ทีมงานพวกเราทยอยกันมาถึงงานเรียบร้อยแล้วรอ แต่งหน้าแต่งตัวนะคะ
ไอ้ไอ้แลมโบ้ไปไหนอะ
แลมโบ้เดินเข้าไปข้างในค่ะ มันได้คลิปเดียวอ่ะไปนั่งข้างในค่ะ ตรง
เนี่ยปลาสลิดเนี่ยพ่อทำแลมโบ้
สา
อันนี้ อันนี้
เอาหายแล้วค่ะพ่อ น้องน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ถ่ายเรียวอยู่ ใช่ละได้เลยค่ะดนมบอกน้องให้ เราจะไปตามหาแลมโบ้นะคะ นี่เห็นว่าเพิ่นให้มาไล่นี่ โอ้ยยามเวลาสำคัญบ่อยู่จักเทื่อสา มี เวลาสำคัญบ่เคยอยู่จักเทื่อ เห็นอนิษาไหม
ถุงเท้าออกมาแล้วล็อกกระเป๋าแล้ว
เห็นอนิษาไหมคะ
อยู่ข้างในแหละครับ
เอ้า ไม่เห็นจ้ะ เดินหาเมื่อกี้ เวลาสำคัญ เวลาสำคัญบ่เคยอยู่บ่เคย เฮ้ยสา ไปหาพ่อ เห็นพ่อไป พ่อแล้วจะให้เงินเดี๋ยวของเฮ้พ่อนี่เด้มาเอาน้องไปใส่หรอ ฉันเลยยังหาเธออยู่ แล้วบอกว่าเรียกเธอมาให้พ่อ
ไปอันนี้ไปขึ้นไปไทยดนตรีนำ
เอาเหรอ ฉันเราไม่ได้สังเกตฉันเรียนอ้อมอยู่หาฉันมั่นเยี่ยมหรอกมันพ่อเอาเรียกมาให้พี่
ไหนวะ สี่ห้า หก เจ็ดน่าสิแปดพอดีแล้วคลิปนึง
เปลี่ยนตุ๊กตาเราบ่นี่พ่อเลยค่ะ
หนึ่งหลอดเลยนะคะ
นี่
ลารูหนึ่งร้อย
เรามาลุ้นค่ะว่าจะได้อะไรแลกเหรียญ
พี่ว่าอะไรสิบปีได้บ่บ่ได้
ก็อย่าไปบังมันทีล่ะ
เอ้า
<laughs> เอามือออก เออ
โอ้
เอาก็บ่บอกล่ะ อะไรยืนเนียมอยู่
เอาเรามาเลย
ยายให้มาลัยหนูสวัสดีค่ะก่อนจ้าเอ้ยค่ะ อ้าวมาลัย จ๋ามาลัยอลิสนะคะลูกจ้าเห็นไหมมาลัยอลิสนะลูก
จ้า เอาให้ได้นะ สีชมพู อยากได้สีชมพู เอาอีกเอาอีก
เหนียว เสียงแบบสิ้นหวังอ่ะ
มันโยกอีกได้ไหม
เหนียว
ได้ข้างเดียวสิ
ได้ครั้งเดียวค่ะถ้ากดแล้วก็คือกดเลย
เอาเหรอ ใช่ไหม เอาแม่นแม่นเอาแม่นแม่น
ใส่คาถานะ
แม่นแม่น นั่นละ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  ยกยก เอาตัวไกลๆไหม
ต้องเอาตัวที่มันโมนาพ่อ
น้องเป็ดน้อยชินจังก็มีเธอ
มันได้สูตรแล้วว่า เอาอันที่มันบ่หนัก
อุ้ยเป็ด
เรื่องตุ๊กตาอยู่
นี่ไง
แห้งหนักกว่าเก่าเป็นตัวใหญ่กว่าเก่าเลยนะ
หมด ความหวัง
หมดความหวัง
เออเอาลงไหมลง
เอาตัวใกล้ๆเอาตัวใกล้ๆ
คุณคะก็หลุดเลขไปนิด
คอยคอยคอยเล่นกันหรอ
โอ้ยอีกนิดเดียว
ค่อยๆก็ได้เวลามันไหล
ต้อง ใจเย็นๆคอยลงมา
ตัวอื่นก็ได้ เพราะตัวนี้มัน
ตัวนี้มันโตหนา
เอาตัวเล็ก
นี่นี่นี่
พี่ไม่ได้เลย
อลิสอลิสมาช่วยพี่หน่อย
อลิสพาลูกไปเนี่ยเอา
สีม่วง
บางพีบางพี
บางบอลบาง
บางพีครับ จบไปค่ะ
จริงๆมันต้องเอาตู้เดียวดิ
เออ
เพราะว่า เครื่องมันคิดไปแล้วว่า คนจ่ายครบร้อยหนึ่งแล้วมันจีให้ตัวหนึง
ๆแม่น
สูตรใดที่น้องสูตรใด
สูตรพี่หมอนมันบ่ค่ะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ
มันเล่นดอมกันนี่
<laughs> ด่าเป็นสิ้นหวัง
มันไม่ค่อยมีที่แบบจับได้แล้วจับได้ต่อเลย
อากาศ
มันต้องเป็นแบบจับไม่ได้
โอเคค่ะทุกคนค่ะและสำหรับคลิปนี้ปัญปัญต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับทุกการติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อสวัสดีค่ะ